แจ้งข่าวดีสำหรับลูกค้า แม็กพู ครับ วันที่ สิบ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้านเราเนี่ยจัดโปรโมชั่นลดราคาสินค้าของแบรนด์ แม็กพู ครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยก็คือถ้าลูกค้าซื้อ หนึ่ง ชิ้น เราลดให้เลย ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าลูกค้าซื้อ สอง ชิ้นเนี่ยเราลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับ พูดง่ายๆก็คือซื้อ สอง ชิ้นจะยิ่งคุ้มกว่าครับ ส่วนสินค้าที่นำมาจัดโปรเนี่ยก็ค่อนข้างหลากหลายครับ ของแต่งชิ้นเล็กชิ้นน้อยมีให้เลือกมากมายหลายร้อยรายการ สรุปอีกครั้งครับ สินค้าจาก แม็กพู ซื้อ หนึ่ง ชิ้นเราลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าซื้อ สอง ชิ้นจะได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ระยะเวลาโปรโมชั่นเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ สอบถามสินค้าหรือว่ารายละเอียดโปรเพิ่มเติมเนี่ยก็ทักเข้ามาได้ที่เพจ Valor Tactical Store ได้เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ APE Talk พบกับ Art APE Knight คนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหลักการ เก้า ข้อของเซอร์โรเบิร์ตพิลชายผู้มาก่อนการเซอร์โรเบิร์ตพิลอดีต นายกรัฐมนตรีของอังกฤษเมื่อประมาณยุควิกตอเรียนครับ ประมาณราว สองร้อย ปีที่แล้ว เขาคือบิดาแห่งตำรวจสมัยใหม่ หลักการ เก้า ข้อที่เราเรียกว่า Nine Peelian Principles ผ่านเวลามาแล้วกว่า สองร้อย ปี แต่ยังคงทันสมัยอยู่ ในวันนี้ครับเราจะมาถอดรหัส Peelian Code ทั้ง เก้า ข้อว่ามีอะไรบ้าง และเราจะยกตัวอย่างประกอบ best practice ที่หลักการแต่ละข้อได้ถูกนำมาใช้ในยุคปัจจุบัน ก่อนอื่นที่จะเข้าสู่หลักการ เก้า ข้อนั้นก็บางท่านที่ยังไม่ทราบว่าเซอร์โรเบิร์ตพิลคือใคร เราได้พูดถึงใน episode ที่ หก ของรายการ Better Leader เป็นผู้นำที่ดีไปด้วยกัน ก็สามารถย้อนกลับไปชมได้ ผมแปะลิงก์ไว้ด้านบน อ่ะ คราวนี้เรากลับมาที่ เก้า ข้อของเซอร์โรเบิร์ตพิลที่เราเรียกว่า Peelian Principles หรือว่า Peelian Code เนี่ยแหละ มีอะไรบ้าง เริ่มที่ข้อแรกเลยครับ ข้อที่หนึ่งโรเบิร์ตพิลเขาบอกว่า ภารกิจของตำรวจไม่ใช่การจับกลุ่ม แต่เป็นการป้องกันอาชญากรรมไม่ให้เกิดตั้งแต่แรก ยกตัวอย่างครับเคสของนิวยอร์กซิตี้ย้อนกลับไปปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับ ณ ตอนนั้นนิวยอร์กเสมือนกับเป็นศูนย์กลางของอาชญากรรม มีอัตราการอาชญากรรมที่พุ่งขึ้นสูงและก็รุนแรงมากๆ ตำรวจ เอ็น วาย พี ดี ในยุคนั้นก็พยายามที่จะจับกุม พยายามที่จะไล่จับกุม แต่จะจับเท่าไหร่โจรก็ไม่หมด จะพยายามใช้กำลังรุนแรงปราบปรามให้มากเท่าไหร่ เมื่อสภาพแวดล้อมมันยังเอื้อให้เกิดอาชญากรรม อาชญากรหน้าใหม่ก็ออกมาก่อเหตุอยู่ดี วิถีชีวิตของชาวนิวยอร์กในยุคนั้นก็ไม่ได้เป็นไปอย่างผาสุกจนกระทั่งทาง เอ็น วาย พี ดี ในยุคนั้นได้ปรับกลยุทธ์ใหม่ ใช้ข้อมูลมาวิเคราะห์เป็นสถิติหาข้อมูลพื้นที่เสี่ยง แล้วก็ วางกำลังเพิ่มการตรวจตราในพื้นที่ที่มีเหตุอาชญากรรมชุกชุม ผลลัพธ์ครับ วัดผลในระดับ สิบ ปี มีอัตราการเกิดอาชญากรรมลดลงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็สะท้อนถึงวิถีชีวิตอันผาสุกของชาวนิวยอร์กที่มากขึ้นหลังจากเปลี่ยนกลยุทธ์จากเน้นการจับกุมมาเน้นการป้องกันปราบปราม นั่นก็คือหลักการข้อแรกของเซอร์โรเบิร์ตพิลภารกิจของตำรวจไม่ใช่การจับกุมแต่เป็นการป้องกันอาชญากรรม มาดูข้อที่สองครับอำนาจของตำรวจไม่ได้มาจากเพียงแค่มีกฎหมายให้อำนาจไว้ แต่มาจากความไว้วางใจของประชาชน กรณีตัวอย่างที่อยากจะหยิบยกขึ้นมาก็เป็นเคสที่นิวเจอร์ซีย์เมืองแคมเดนในอดีตที่ผ่านมาครับแคมเดนเป็นเมืองที่มีอาชญากรรมสูงที่สุดในสหรัฐอเมริกา และตำรวจถูกมองว่าเป็นศัตรูกับประชาชน จนกระทั่งปี สองพันสิบสาม มีการยุบกองกำลังตำรวจทั้งหมดและสร้างขึ้นใหม่ โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากขึ้น ผลลัพธ์เป็นยังไงครับ ภายใน เจ็ด ปีอาชญากรรมลดลงถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นครับ การบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่ไม่ใช่คำตอบ แต่ ความไว้วางใจของพี่น้องประชาชน คือสิ่งที่ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของตำรวจสูงขึ้น ข้อสามครับ หลักการของพิลเลียนข้อที่สาม ตำรวจจะต้องพิทักษ์ไว้ซึ่ง เจตนารมณ์ในความร่วมมือของประชาชน ในการรักษากฎหมาย หมายความว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ การที่ประชาชนมีเจตนารมณ์ร่วมกันในการบังคับใช้กฎหมาย ตำรวจมีหน้าที่ พิทักษ์รักษาเจตนารมณ์ของประชาชนในการร่วมมือขับเคลื่อนความสงบเรียบร้อย ไม่ใช่ว่าตำรวจเป็นพระเอกในการไล่จับโจร ไม่สนใจชาวบ้าน แต่ ความเรียบร้อยของสังคมจะเกิดขึ้นจาก ประชาชนทุกคนมีเจตนาที่ดีในการร่วมมือกับตำรวจในการร่วมกันปราบปรามอาชญากรรม นั่นก็คือสิ่งที่โรเบิร์ตพิลพยายามที่จะสื่อสารนะครับ ตัวอย่างก็คือโครงการ Neighborhood Watch ของทาง อังกฤษในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ทางสหราชอาณาจักรได้ริเริ่มโครงการ Neighborhood Watch ก็เป็นการเฝ้าระวังในชุมชนของตนเอง เพื่อนบ้านดูแลกันเอง เมื่อประชาชนร่วมมือกับตำรวจเพื่อสอดส่องพื้นที่ของตนเองแล้วเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การพึ่งพาการตรวจตราของตำรวจเท่านั้น การที่มี ภาคประชาชนช่วยสอดส่องดูแล แน่นอนครับ ผลลัพธ์อาชญากรรม ในพื้นที่ที่มีโครงการ Neighborhood Watch ต่ำกว่าพื้นที่ที่ไม่มีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปอยู่ที่ข้อสี่ครับ เซอร์โรเบิร์ตพิลได้บอกว่า ตำรวจยิ่งใช้กำลังมาก ความร่วมมือของประชาชนยิ่งลด ตัวอย่างครับก็คือจอร์จฟลอยด์นั่นก็คือความล้มเหลวของการใช้กำลังครั้งหนึ่งเลย ในการที่ตำรวจใช้กำลังเกินกว่าเหตุจนจอร์จฟลอยด์เสียชีวิตได้จุดชนวนให้เกิดการประท้วงขึ้นที่สหรัฐอเมริกา และทำให้ความเชื่อมั่นใน กิจการตำรวจลดลงอย่างหนัก มาดูข้อที่ ห้า ครับตำรวจต้องรับใช้กฎหมายไม่ใช่การรับใช้ประชาชนเพียงแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หลักการตรงนี้ได้สะท้อนออกมาในเคสของ The Watergate Scandal หรือเหตุการณ์ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ที่ เอฟ บี ไอ ปฏิเสธการแทรกแซงจากรัฐบาลนิกสัน ในการทำคดี Watergate ซึ่งอาจจะกระทบอำนาจของประธานาธิบดีนิกสัน ผลลัพธ์ครับในเคสนั้นระบบยุติธรรมของสหรัฐอเมริกาได้รับการยอมรับว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย ก็ทำให้ได้รับความเชื่อมั่นศรัทธาจากภาคประชาชนว่ากฎหมายศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นไปอีกเนี่ยแหละครับคือผู้บังคับใช้กฎหมายต้องรับใช้กฎหมายไม่ใช่เอาใจกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ข้อ หก ตำรวจจะต้องใช้กำลังเท่าที่จำเป็นและใช้เป็นทางเลือกสุดท้าย นี่คือสิ่งที่พูดไว้เมื่อ สองร้อย ปีที่แล้วของโรเบิร์ตพิลนะครับ เคสที่คลาสสิกมากๆที่อยากจะหยิบยกมาให้ดูก็คือที่นอร์เวย์ เหตุการณ์ปี สองพันสิบเอ็ด ที่นายแอนเดอร์ส เบรวิกก่อเหตุกราดยิงสังหารหมู่กว่า เจ็ดสิบเจ็ด ศพ ตำรวจนอร์เวย์เข้าจับกุมตามกลไกของทางกฎหมาย แม้ว่าคนร้ายจะเพิ่งก่อเหตุสะเทือนขวัญมาก็ตาม ตรงนี้ครับคดีก็นำไปสู่กระบวนการยุติธรรม และก็ถูกตัดสินในศาลเป็นไปอย่างโปร่งใส ผลลัพธ์คืออะไรครับ ประชาชนก็ เชื่อมั่นในระบบยุติธรรม เชื่อมั่นในจริยะของประเทศ นั่นก็คือสิ่งที่ตำรวจนอร์เวย์ได้แสดงให้ดู ซึ่งอยู่ในรากฐานของหลักการที่โรเบิร์ตพิลพูดไว้ในข้อที่ หก นะครับ ตำรวจควรใช้กำลังเท่าที่จำเป็น ผลลัพธ์ที่ตามมาก็จะแสดงความเป็นมืออาชีพได้รับความเชื่อมั่นศรัทธาขึ้นมามากๆเลย ต่อไปข้อที่ เจ็ด ครับ โรเบิร์ตพิลเขาบอกว่าตำรวจคือประชาชน ประชาชน ก็คือตำรวจ เคสที่อยากจะหยิบยกขึ้นมาขอเป็นสิงคโปร์แล้วกัน เป็นประเทศที่ได้ลำดับที่หนึ่งใน Index ที่ชื่อว่า WISPI World Internal Security and Police Index เป็นการวัดความมั่นคงภายในแล้วก็ความสามารถของตำรวจในแต่ละประเทศ สิงคโปร์ได้ที่หนึ่งครับของโลก เขาก็ใช้หลักการนะครับ ประชาชนคือตำรวจ ตำรวจคือประชาชน ประชาชนทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาอาชญากรรม เขามีระบบที่เรียกว่า Singapore Volunteer Special Constabulary เป็นตำรวจอาสาที่มีส่วนสำคัญมากๆในระบบรักษาความปลอดภัยของเขา ประชาชนสามารถเข้าร่วมเป็นตำรวจอาสาเนี่ยเพื่อเสริมการดูแลชุมชนของตัวเองได้โดยตรง ทำให้อัตราอาชญากรรมในสิงคโปร์ต่ำเป็นระดับต้นๆของโลก นั่นแหละครับ ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมในการป้องกันอาชญากรรม มาที่ข้อที่ แปด แล้วครับ เซอร์โรเบิร์ตพิลใช้คำว่าตำรวจต้องไม่ก้าวก่ายอำนาจศาล องค์กรบังคับใช้กฎหมายในอดีตอาจจะเป็นลักษณะแบบหนังเรื่อง Judge Dredd อะครับที่ I am the law แล้วก็บุกไปจับโจรแล้วก็ตัดสินพิพากษาเองที่หน้างานได้ แต่พิวบอกว่าไม่ได้นะครับ มันต้องแบ่งหน้าที่กัน ตำรวจมีหน้าที่จับ การพิจารณาการอะไรก็เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม เคสนี้ก็มาที่เม็กซิโกแล้วกัน ตำรวจเม็กซิโกเนี่ยก็เคยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าใช้อำนาจตัดสินลงโทษด้วยตนเองโดยไม่ผ่านศาล สุดท้ายแล้วความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมที่เม็กซิโกก็ต่ำลง อย่างว่านะครับ เป็นประเทศที่ดินแดนแห่งการค้ายาเสพติดเลย มีพ่อค้ายาเต็มไปหมด ตำรวจก็ไม่รู้จะทำยังไง จะดำเนินคดีก็ไม่สำเร็จ พวกนี้มีตรงมีตังมีอำนาจวิ่งหลุดคดีหมด ก็ตำรวจตัดสินใจจัดหนักเอง ก็สุดท้าย ด้วยความพยายามที่จะทำให้มันดีอะเมื่อดูในภาพใหญ่แล้วในเชิงระบบแล้วกลายเป็นว่าตำรวจเสียความเชื่อมั่นไปกว่าเดิม มาที่ข้อที่ เก้า ครับเซอร์โรเบิร์ตพิลได้บอกไว้ว่าตำรวจที่ดีไม่ได้วัดจากจำนวนคดีที่ปิดได้ แต่วัดจากจำนวนคดีที่มันไม่เกิดแต่แรก ตรงนี้ก็ต้องขอยกตัวอย่างโคบัง system เป็นระบบตำรวจชุมชนของทางญี่ปุ่น ซึ่งเขาไม่ได้เน้น ในการทำให้เมืองปลอดภัยด้วยการมีตำรวจนักปราบที่เก่งๆ แต่เขาใช้สิ่งที่เรียกว่าโคบัง เป็นสถานีตำรวจขนาดเล็กกระจายไปทั่วเมือง โดยที่เจ้าที่ตำรวจก็ ใช้ป้อมตำรวจที่เรียกว่าโคบังเนี่ยอาศัยเป็นบ้านอยู่ตรงนั้น ออกมาเจอชาวบ้านก็ทักทายใกล้ชิดมากๆนะครับกับชุมชนแล้วก็ทำให้โตเกียวมีอัตราอาชญากรรมต่ำที่สุดเมืองหนึ่งของโลก นี่แหละครับคือหลักที่เรียกว่า Peelian Principles ทั้ง เก้า ข้อที่เซอร์โรเบิร์ตพิลชายผู้มาก่อนกาลได้วางหลักผู้นี้ไว้เมื่อประมาณ สองร้อย ปีที่แล้ว กลับมาดูที่บ้านเราครับ เราได้ใช้หลักการผู้นี้ในการขับเคลื่อนองค์กรบังคับใช้กฎหมายขนาดไหน หรือมีหลักการใดที่ล้ำหน้ากว่าหลักการทั้ง เก้า ข้อของ พิลไปแล้ว สามารถพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับ เรื่องตัวนี้ไม่ผิดไม่ถูกถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนแนวความคิดซึ่งกันและกัน และท้ายนี้นะครับ หลักการของพิลหรือว่า Peelian Code ทั้ง เก้า ข้อ ไม่ใช่กฎเกณฑ์จากยุควิกตอเรียน สองร้อย กว่าปีที่แล้ว ไม่ใช่หลักการที่คร่ำครึ แต่มันคือยุทธศาสตร์ในการจัดการสังคมให้สงบเรียบร้อย มันไม่ใช่เพียงแค่เครื่องมือของผู้บังคับใช้กฎหมาย แต่นี่คือรากฐานของแนวคิดในการสร้างโลกที่น่าอยู่ขึ้น นี่แหละครับคือเนื้อหาของเราหากทุกคนช่วยกัน alert เพื่อเห็นว่าภัยคุกคามจะเริ่มจากตรงที่ใด เราจึง protect ได้ตั้งแต่เนิ่นๆ นั่นคือการ empower ความปลอดภัยของสังคมครับ ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตรงนี้ มาร่วมทำสังคมให้ปลอดภัยไปด้วยกัน Make the world a safer place. Bye bye.